ตัวนี้ก็แนะนำลูกค้านะครับเป็น สองแบบนะครับ อันดับแรกก็คือเปลี่ยนปั๊มนะครับเปลี่ยนปั๊มโม่นะครับปั๊มใหญ่กว่าเก่านะครับก็มันสิอ่อนกว่านี้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าลูกค้าจะแนะนำสองวิธีวิธีที่สองก็คือยกคลัตช์ใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นคลัตช์ผาผสมนะครับอาการสั่นก็สิลดลงนะครับแล้วก็คลัตช์ อันนะครับตัวนี้ก็ ยกคลัตช์ชุดเก่าของลูกค้าลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นหยังมันคือแข็งนะครับเนาะนี่มาเบิ่งสาเหตุของคลัตช์แข็งครับอ่าตัวนี้ลูกค้าใช้มาเป็น เอ่อ ทองแดงนะครับมันก็เลยมีอาการของแข็งแน่นะครับเพราะว่ามันเป็นคลัตช์ทองแดงอ่าเป็น ตัวนี้ เดี๋ยวสีทำการ ลูกแต่ว่าคลัตช์ทองแดงดีหยังก็คือมันรับบูทได้หลายนะครับแล้วก็มันบ่ค่อยลื่นนะครับแต่ว่ามันสิมีอาการของคลัตช์แข็งนะครับคลัตช์แข็งแล้วก็มีสั่นนะครับนี่เป็นธรรมดานะครับของคลัตช์ทองแดงนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าอยากได้เป็นนิ่มๆนะครับเดี๋ยวสิจัดชุดของ โอ เอ็ม ซี นะครับเป็นผ่าผสมตัวนี้เป็นตรงรุ่นนะครับพร้อมลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์นะครับตัวนี้เป็นงาน บี เอส ซี นะครับอ่าส่วนไฟวินนะครับเดี๋ยวทางเข้าไปเอาไปปรับหน้าให้ไหมนะครับ เพื่อสิให้ตรงตามสเปคของทางร้านเฮานะครับเดี๋ยวรอชมนะครับตอนไปปรับหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประกอบเส้นรถนะครับผมตัวนี้เป็นชุดคลัตช์ของ โอ เอ็ม ซี นะครับนิ่มขัดสบายนะครับโอเคครับผม นะครับสำหรับเกียร์นะครับก็คือหัวหมูนั่นเองนะครับ นี่นะครับสำหรับหัวหมูนะครับหรือว่าเกียร์นะครับก็ทำการล้างทำความสะอาดออกให้นะครับก่อนที่ยกขึ้นรถนะครับอ่า ตอนนี้ทีมงานช่างเฮากำลังทำการล้างนะครับจากคราบดำๆไปหาเบิ่งว่าสีขาวสะอาดส่ำใดนะครับโอเคครับผม เอานะครับสำหรับ ไฟวินนะครับห้องเฮาทางร้านเฮาก็ปรับหน้าให้นะครับเกียร์หน้าให้แต่งหน้าให้นะครับก็คือเอาไปเขาลงกลึงนะครับให้มันได้ตามสเปคของทางร้านนะครับผมโอเคครับแล้วก็เป็นส่วนนี้ เป็นส่วนของเกียร์หรือว่าหัวหมูนะครับก็ทำความสะอาดให้นะครับ ไม่เยี่ยมนะครับแล้วก็ใส่ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้เป็นงานเบียซี่นะครับ พร้อมถ้าจะระวงกระบีให้ไม่เบิดนะครับโอเคครับเดี๋ยวนำเอาชุดคลัตช์นะครับประกอบใช้รถครับผมโอเคครับ สำหรับชุดคลัตช์นะครับคลัตช์ โอ เอ็ม ซี นะครับผ่าผสมของเฮากาติดตั้งในตัวรถเซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือยกเกียร์ขึ้นนะครับแล้วก็ล่องนะครับว่าเดี๋ยวทำการดำเนินการขั้นตอนต่อไปเลยครับผม นะครับกับชุดคลัตช์นะครับของ ขั้นนี้ก็ที่ตั้งเซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับกาคลัตช์กะสีนิ่มๆนะครับถือว่าบ่บ่ตึงมากนะครับบ่ต่างจากเดิม แต่เปรียบเทียบกับคลัตช์เดิมนะครับอาจจะตึงกว่าคลัตช์เดิมอยู่นิดนึง นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิออกไปลองรถนะครับเทสรถให้ลูกค้านะครับก่อนที่ลูกค้าสิมาเอานะครับผมโอเคครับ อันนะครับตัวนี้ก็ออกมาลองรถนะครับให้ลูกค้านะครับงานคลัตช์นะครับมาเกียร์กับเขาง่ายๆนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกนะครับเขาง่ายๆนะครับเกียร์ถอยกับเขาง่าย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวออกไปลองเบิ่งนะครับว่าคลัตช์สิลื่นสิหยังบ่แล้วก็มีหยังผิดปกติบ่นะครับ คลัตช์นิ่มๆใช้งานสบายๆนะครับผ้าผสม บูท ยี่สิบ สามสิบปอนด์นี่ โอ้บูทสามสิบ สี่สิบปอนด์นี่สบายๆนะครับ ขี่ม่วนๆนะครับ ถือว่าบ่ลื่นนะครับก็ทำการ เซตระยะให้ทางล่างก็เซตระยะให้ ตามสเปคนะครับก็ถือว่าบ่ลื่นนะครับอ่า อันนี้ก็จบไปนะครับ เดี๋ยวกลับไปร้านนะครับไปเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงนะครับก็ส่งงานให้ลูกค้าเลยครับผม นะครับก็ คันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับชุดคลัตช์ โอ เอ็ม ซี ผ้าผสมนะครับพร้อมลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์นะครับตัวนี้ก็เป็น ซี เจ สาม เนาะเครื่อง สามพัน นะครับก็จบไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับโอ้ลืมบอกลืมบอกเป็นหยังคือบริษัทลูกค้าไปลองนั่นนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าบ่ประสงค์ที่จะออกไปลองนะครับบอกไปลองบ่แม่นว่าประสงค์ที่จะออกไปลองบ่ประสงค์ที่จะออกกล้องนะครับก็เลยให้ทางเฮาไปลองนะครับให้ไปเนื้อเชื่อใจนะครับอ่ะตัวนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ลองมาติดต่อสอบถามได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องคลัตช์เรื่องเบรกนะครับระบบช่วงล่างนะครับ ก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับที่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับ แล้วก็ ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้านะครับขอบคุณครับผม